บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วต่อให้มีผมก็กล้าชนเรื่องสภาพดูคลิปนี้ลดไป100,000วันนี้นะครับเรื่องงามยามดีอากาศดีๆแล้วก็มีรถมานำเหนอให้ทั้งหมด3ลำนะครับผมนะและช่วงนี้น้ำมันมันก็ค่อนข้างแพงใช่ไหมก็เอาพลังงานทางเลือกมาแนะนำก็คือเป็นเจ้าไฮบริดนะครับแป๊บหนึ่งขอเตรียมการแป๊บหนึ่งวันนี้ก็มา Benz 3คันเป็นตัว C350e นะครับผมนะทุกคันเลยไฮบริดทุกคันเลยนะมีปี 18หรือจะปี 15 16อะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะเข้าตัวรถกันเลยดีกว่าครับผมไม่พูดร่ำนำเพลงนะคันนี้ผมเอาราคาโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะลดจากหน้าป้ายไป 100,000 บาททุกคันนะคันแรกเลยนี่หน้าป้ายจะขายอยู่ 859,000 บาทแต่ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่เหลือเพียง 759,000 บาทเท่านั้นครับผมกับ Mercedes-Benz C350e ตัวโฉม W205 ปี 18 คันนี้ไฮบริดบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันด้วยและกำลังเครื่องโคตรแรงนะโฉมหน้าเขาตามสไตล์ Benz ก็จะดูหรูหราพรีเมียมอยู่แล้วนะครับผมนะมีดาวลงดาวลอยให้เซ็นเซอร์รอบคันไฟเป็น LED หลอดโปรเจคเตอร์นะครับผมนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้คันนี้บอกเลยว่าสมรรถนะเขาเนี่ยช่วงล่างนี่เกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลยเคยสาดโค้งอยู่ประมาณ100 120นี่แหละนิ่งกึกเลยอันนี้พูดจริงๆนะครับผมแต่ไม่ได้บอกจะบอกว่าเฮ้ยมึงต้องไปสาดโค้งนะแค่จะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันยึดเกาะถนนได้ดีนะครับผมในส่วนของช่วงล่างอ่ะแม็กเดิมครับของทาง Mercedes-Benz แต่ยางนี่เบิกให้ใหม่เรียบร้อย4เส้นเป็นยางของมิชลินได้เป็นขอบ 18 นะใช้งานต่อได้ยาวๆครับผมนะเพจค่าข้างอยู่ครบก็คือตัว Plug-in Hybrid นั่นเองไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกประตู keyless นะครับผมนะทั้ง4บานกันเลยทีเดียวและด้านหลังคันนี้นี่ครับผมไม่มีเตะเปิดนะครับผมต้องใช้มือเท่านั้นเตะทำไมวะ
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
อันนี้ก็คือเป็นตัวชาร์จเขาไงอุปกรณ์ชาร์จทุกอย่างอยู่ครบเลยนี่นะนี่คุณชาร์จแบตให้เต็มๆด้วยซ้ำนะครับผมกว้างขวางกระเป๋าเดินทางไซส์60 ลิตรประมาณสัก2ใบนี่จุได้สบายๆนะมันกว้างมากครับผมนะนี่เปิด ชึบ เนี่ยอันนี้ตัว Exclusive ปี 18 นะครับผมข้างนอกก็จะหรูหราในระดับหนึ่งแต่ข้างในบอกเลยว่าโคตรล้ำออปชั่นแน่นมากสำหรับคันนี้นะครับผมดูภายในกันหน่อยเอ้ยเข้ามาถึงสิ่งแรกที่เห็นก็คือจะเป็นพวงมาลัยนั่นเองนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมนะเป็น multifunction entertainment ใช้งานได้ปกติ control ได้จากพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเปลี่ยน channel เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายหรือคำสั่งเสียง control ได้จากพวงมาลัยได้เลยและด้านหลังมี paddle shift ให้ครับผมนะแล้วก็มีตัว cruise control แต่ของรถยุโรปอาจจะเป็นก้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะเผื่อใครหาไม่เจอคันนี้สภาพดีครับผมนะเจ้าของเก่าดูแลดีมากและซื้อมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่มือแรกเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปิดให้หนึ่งโอเคมาต่อในส่วนของจอ command เนี่ยมีไว้แค่แสดงผลเท่านั้นมันจะไม่สามารถ touch screen อะไรได้เลยต้อง control จากเจ้าจอ controller เท่านั้นหรือถ้าคนอามงอาม่าคนเฒ่าคนแก่หรือคนที่มีอายุอาจจะไม่ถนัดในส่วนของจอก็ใช้ในส่วนของ hotkey ก็ได้นะเขาจะวางไว้ตรงนี้ Navigator Radio มีดง media telephone นะ control ได้จากตรงนี้ได้เลยแล้วไฟ stop ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะและทุกๆคันที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นเจ้านาฬิกาของ Mercedes-Benz ต้องมีทุกคันนะเขาถึงบอกไงว่า Benz แล้วถ้าเป็น Lexus ก็จะเป็น Benz ญี่ปุ่นใช่ไหมเออนี่แหละเขาล้อเลียนกันมาโอเคในส่วนของคอนโซลกลางครับผมก็จะเป็นพลาสติกทำลายไม้นะจากแล้วมันผิวสัมผัสเพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆลายแกะจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมสากๆด้วยนะสวยงามนะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำได้2ใบเปิดออกได้เผื่อต้องวางของใหญ่นะครับไม่ใช้ก็ปิดเข้าไปแล้วก็ดึงสลักแล้วก็มีให้ในส่วนของที่จุดบุหรี่แต่ไม่เคยใช้นะใหม่ๆเลยเห็นนะไม่เคยมีการเผาไหม้นะครับโอเคมาต่อในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นปุ่มใน control ในส่วนของระบบการโหมดการขับขี่ครับผมนะซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด5โหมดด้วยกันนะครับผมนะในโหมดแรกก็คือเป็น individual นั่นก็คือโหมดที่เราสามารถ setting เองก็คือโหมด adapt นั่นเองนะถัดลงมาก็จะเป็นในโหมดของ Sport Plus โหมด Sport โหมด Comfort แล้วก็โหมด Eco ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับผมนะไป Individual ต่อไปอยู่โหมดเดิมนะจ๊ะโอเคครับมาต่อนะตรงนี้ก็จะมีที่เก๊เก็บของนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็น soft touch หนังนิ่มๆนะนุ่มมากเลยว่ะเห็นนะกดแล้วบุ๋มๆเลยอ่ะเฮ้ย work ว่ะโอเคมาต่อในส่วนของด้านหน้าบ้างครับผมนะเป็นแผง dashboard เป็นแอร์แบ็กตัดลงมาก็จะ trim ด้วยสี silver ครับผมนะแล้วก็เป็นเก๊เก็บของด้านในก็จะบุกำมะหยี่ไว้ให้นะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำหอมเนาะแล้วก็เก๊ก็สามารถล็อกได้เผื่อเราต้องมีของสำคัญเก็บเช่นคู่มือรถประกันรถอะไรเงี้ยเก็บได้ครับผมนะและคันนี้ได้เป็นเบาะหนัง Nappa เกรดพรีเมียมเลยครับผมนะตรงกลางก็จะมีรูดอดระบายความร้อนและสภาพไม่ช้ำไม่โทรมเบาะยังตึงๆอยู่เลยที่รองน่องมาให้ด้วยตรงนี้นะเปิดไงวะตรงนั้นดันลงมา มาไงเวลาเดินทางไกลนั่งทางไกลจะได้ไม่เมื่อยครับผมนะและเบาะไฟฟ้านะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยสามารถ memory ได้ทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับผมนะเมื่อกี้ล้วงเป็นรถญี่ปุ่นเลยล้วงเป็นรถญี่ปุ่นเลยมันจะมีที่รองน่องนะแต่ส่วนตัวฝั่งคนขับผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าสบายเกินไปมันจะทำให้หลับอันนี้พูดตรงๆเลยนะสบายเกินไปจะทำให้หลับนะครับผมนะเช็คสีอะไรที่เป็นพลาสติกนะครับผมไม่มีกรอบไม่มีแตกไฟเฟยใช้ได้ทุกจุดนะครับสะอาดสะอาดนะชอบตรงไอ้ตรงลายไม้เขามากเลยสวยอะสภาพก็ดีนะครับผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันหน่อยสิว่ามันช้ำหรือเปล่านะสภาพมันเป็นยังไงบ้างตัวผมสูง1.73 เมตรนะนั่งแล้วก็โอ้โหเป็นกว้างมากเลยนะ legroom เหลือประมาณ2กำปั้น headroom เหลือกระจกวิสัยทัศน์ตอนยาวหรือถ้าแดดมันแรงก็ดึงม่านมาปิดได้เลยหรือเพิ่มความวิสัยทัศน์ความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับด้านหลังก็มีแอร์แยกโซนซ้ายขวาปรับแรงลงแรงลมได้นะมีที่พักแขนให้เก็บของได้ครับผมนะแล้วก็วางแก้วน้ำได้2ใบสวยว่ะสภาพใหม่มากเลยเธอนะตรงนี้ก็เป็นหนัง Nappa นุ่มๆนะครับผมนะด้านหลังกิ๊บเลยดูดิเห็นไหมดูดิแม้แต่ไอซีลมอกนี่ไม่เคยไอ้นี่ออกเลยนะมีที่ติดตั้งบอเด็กมาให้ด้วย ISOFIX แล้วก็ในส่วนของโครงกระดุมนี่ก็เข้ารูปรอบคันถ้าไปซื้อเองเกรดนี้หนาๆนุ่มๆอย่างนี้ก็ประมาณ 6-7 พันมีแน่นอนแต่ไม่ต้องซื้อครับแถมไปเลยนะแถมจากโอ้โหเจ้าของเก่ามีตังขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหผมดักฝุ่นด้วย2ชั้นเอ้ยเกรดนี้หลายตังค์นะเนี่ยสวยงามนะคันนี้เผื่อใครชอบนะครับผมนะเป็นปี 2018 ค่าตัวก็อยู่ที่ 759,000 บาทเผื่อใครชอบจัดได้ครับผมนะหรือบอกว่าถ้ามันสูงไปนั่นเป็นเจ้าคันนี้เลยปี 18 เหมือนกันไฮบริดเหมือนกันแต่ค่าตัวจะถูกลงมาหน่อยหน้าป้ายขายอยู่ 789,000 บาท ดูคลิปนี้ลดไป100,000เหลือ 689,000 บาท ลดกันกระหน่ำ summer sale เลยพอข้ามปีมาเนี่ยนะคันนี้ได้จะได้เป็นสีเทานะครับผมเรียกเทา metallic มั้งใช่ไหมสวยๆเลยสีเงาๆถ้าส่วนตัวผมนะผมชอบสีนี้มากกว่าเจ้าสีบรอนซ์นะคือผู้ชายอ่ะใช่ไหมมันจะได้ดูดูเท่ดูสุขุมขึ้นมาหน่อยและสภาพก็สวยเลยครับผมนะสีเนียนๆนวลๆเลยออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะปีเดียวกันตัว Exclusive เหมือนกันแตกต่างกันแค่ภายในสภาพมันจะไม่เหมือนกันครับลูกค้าคนละคนเรารถมือสองอ่ะมันจะใช้เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้นะคันนี้คอนโซลข้างในก็จะได้คุมโทนเป็นสีเทาเห็นไหมเบาะเบอร์เทาคอนโซลเทานะแต่ลายบงลายไม้เหมือนเดิมคงเดิมหมดออปชั่นนะครับผมนะสภาพเป็นไงไหนดูซิพาเช็คทีละจุดนะครับผมนี่เบาะใหม่ๆนะครับสวยคันนี้จะได้ถึงความสว่างขึ้นหน่อยเห็นไหมมันจะดูโปร่งนะครับสวยงามสวยงามสภาพดีเหมือนกันนะกลิ่นดีด้วยแต่คันนี้ค่าตัวจะถูกลงมาหน่อยอย่างที่แจ้งครับ 689,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับผมเอาคันที่มันแตกต่างหน่อยดีกว่าโฉมหน้าก็แตกต่างแล้วแต่คันนั้นจะได้เป็นในส่วนของตัว Avantgarde ตัวท็อปเลยนะมาเดี๋ยวพาไปดูสุดท้ายเลยคันนี้ชอบส่วนตัวตรงๆเลยคันนี้ชอบส่วนตัวนะครับอันนี้ Mercedes-Benz C350e ตัวโฉม W205 เนาะปี 2016 ครับผมนะเป็นตัว Avantgarde ค่าตัวก็อยู่ที่ 549,000 บาทตอนออกป้ายแดงล้านกว่าๆ2 ล้านมีแน่นอนแต่วันนี้เอาไปเพียงแค่ 500,000 กว่าๆและสภาพขนาดนี้บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วต่อให้มีผมก็กล้าชนเรื่องสภาพรถเราคันสภาพรถสวยมาดูกันคันนี้ได้สีเดิมๆบางๆครับผมสีสวยๆเลยนะกระจังหน้าเขานี่ก็ตามสไตล์โลโก้ Benz ใหญ่ๆนะมี top head ด้วยนะครับผมนะไฟเป็น LED หลอดโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์รอบคันคันนี้แม็กเดิมครับแต่ยางนี้เบิกให้ใหม่เรียบร้อยเป็นยางของมิชลินได้เป็นขอบ 17 ดอกเต็มๆใช้งานได้ยาวๆไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกและส่วนในส่วนของตรงคิ้วเขาเนี่ยสังเกตไหมว่าจะตัดด้วยโครเมียมก้านเบลเลอร์เลยเพิ่มความ luxury เพิ่มความพรีเมียมนะดูดีอ่ะจริงๆคันนี้ดูดีมากนะครับนี่ขึ้นมาเป็นไงโช้คยังตึงๆนะครับผมนะสปริงขึ้นมามันนี้เป็น plug-in hybrid กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะจ๊ะสวยมาก ราคาไม่แรงด้วย 500,000 กว่าคุณได้ขับ Benz 500,000 กว่านะโหลเมื่อก่อนออกป้ายแดงโอ้โหล้าน2 ล้านผ่อนที 2-3 หมื่นโอ้โหวันนี้ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นก็ได้ขับ Benz แล้วครับผมสวยๆเลยอ่ะเธอนะมาดูต่อว่าได้อะไรบ้างคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction entertainment เพิ่มเสียงลดเสียง paddle shift แล้วก็มี cruise control นะครับนี่ตรงนี้เลยเกียร์เป็นเกียร์คอนะบางคนบอกที่อาจแบบไม่เคยดู Benz นานๆดูทีหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเกียร์ไปไหนวะเกียร์คอครับผมนะใช้งานง่ายมาต่อในส่วนของจอกลางเหมือนเดิมครับ command touch screen ไม่ได้ทั้งนั้นใช้ได้แต่เจ้าจอยนะหรือเป็นในส่วนของ hotkey แต่คันนี้คอนโซลกลางจะไม่ใช่ลายไม้จะเป็นในส่วนของ black gloss ครับเห็นไหมมันจะดูเงาดูหรูหราดูพรีเมียมดูสปอร์ตสวยงามนะและคันนี้นี่กล้องหลังมีให้ชัดเจนนึกว่าภาพ 4K ไง จัดแจ๋วนะครับผมนะดูซิมีเงินซ่อนอยู่ป่ะนี่นะสภาพโดยรวมใหม่มากนะอันนี้จะได้เป็นคุมโทนสีดำเห็นไหมคอนโซลดำเบาะดำทุกอย่างดำหมดเลยนะแล้วก็เป็นเบาะหนัง Nappa นะครับผมนะเบาะซ้ายขวาเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่นะผมแต่ memory ไม่ได้แต่ถามว่า memory จำเป็นเหรอก็ไม่ได้จำเป็นนะและคันนี้ต่อภาษีทุกปีขาด69นะครับไอ้ไงสภาพสวยๆยิงใครได้คันนี้ไปต่อแนะนำเลยนะอันนี้ส่วนตัวนะชอบเป็นตัว Avantgarde ด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ไปลองนั่งเบาะหลังหน่อยมาดูซิสภาพมันเป็นยังไงมันสวยเหมือนที่ผมอวยหรือเปล่าเนี่ยสภาพแต่ละอย่างเห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวาแต่ในส่วนของที่ปัดแอร์จะเป็น black gloss นะเห็นไหมทุกอย่างมันดูหรูหรามันดูแบบพรีเมียมไปซะหมดแหละเหมือนคนมีกระตังอะนะไอเราก็น่ามีนะแต่มีน้อยไง ทุกอย่างที่เป็นพลาสติกไม่มีกรอบไม่มีแตกทุกอย่างใช้งานได้หมดผมกระดุมอีกรอบคันนะครับผมนะโอ้โหผม1ชั้น2ชั้นนะสะอาดสะอาด 549,000 บาทเท่านั้นครับผมเผื่อใครสนใจคันนี้นะหรือดูคลิปแล้วยังไม่มั่นใจในตัวรถสวยแต่ในรูปตัดต่อหรือเปล่าวิดีโอจริงหรือเปล่าอย่าเพิ่งเชื่อผมครับพี่รถคือของชิ้นใหญ่เข้ามาลองซื้อลองจับลองนั่งดูก่อนถ้าชอบค่อยซื้อขายไม่ว่ากันแต่ถ้าไม่ชอบเดินเลือกได้ครับผมนะเต็นท์ผมมีมากกว่า200คันนะครับผมนะเลือกซื้อได้เลยชอบคันไหนเลือกเลยนะครับผมนะแต่อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองออกไม่ได้ออกรถง่ายกว่าที่คุณคิดอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองออกไม่ได้ถ้าคุณยังไม่ได้คุยกับเซลล์ของเราเพราะว่าเซลล์ของเราไม่ได้แก่แค่วิชาครับอายุก็แก่ด้วย <laughs> อยากดูความจริงก็เข้ามาที่ดรีมคาร์ได้เพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ